รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ยี่สิบสาม ตุลาคม วันปิยมหาราช ร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า กษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย สวัสดีครับ ผมโอ๊ตกุลชาติหรูวัฒนะครับ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีก เช่นเคยครับในวันหยุดดีๆ แบบนี้แล้วก็รายการ Motorsport ดีๆ ครับ นั่นก็คือ Motorsport Pushing the Limit ครับ หลังจากตอนนี้ครับที่มีการอนุญาตให้จัดการแข่งขันกีฬาได้ภายใต้ภาวะวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ วงการ Motorsport ในบ้านเราก็เริ่มจะคึกคักขึ้นมาทันทีครับ ถึงแม้ว่าการจัดการแข่งขันนั้นจะมีกฎระเบียบมากขึ้น และก็มีการจำกัดจำนวนผู้เข้าชมครับ แต่ส่วนใหญ่ก็สามารถรับชมได้ทางการถ่ายทอดสดผ่านทาง live streaming ครับ และวันนี้ครับย้ำเลยครับว่าวันนี้ครับ ยี่สิบสาม ตุลาคมครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ถึงมะรืนนี้ครับ จะมีการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport กับการแข่งขัน Toyota Executive Charity Race เกิดขึ้นครับที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ โดยการแข่งขัน Toyota Executive Charity Race นั้น เป็นการแข่งขันของผู้บริหาร Toyota ทั้ง สิบห้า ท่านครับ มาขับรถ Hilux Revo Z Edition แข่งขันกัน รางวัลจากการแข่งขันนั้นมอบให้กับการกุศลครับ และอีกหนึ่งรายการครับ กับ Toyota Gazoo Racing Motorsport ครับ หรือการแข่งขัน Toyota One Make Race นั่นเองครับ มีการเก็บคะแนนสะสมทั้ง สี่ รุ่นครับ ประจำสนามที่ สอง และสนามที่ สาม คุณผู้ชมสามารถติดตามการถ่ายทอดสด live streaming ได้ ผ่านทาง Facebook Fanpage Toyota Gazoo Racing Motorsport Thailand ครับ แต่ตอนนี้ครับกับข่าวใหญ่ของวงการ Motorsport เมืองไทยครับ นั่นก็คือมีทีมแข่งไทยครับ สามารถไปคว้าชัยชนะอันดับที่ หนึ่ง และอันดับที่ สอง ได้จากรายการที่เรียกว่าสุดหฤโหดที่สุดในโลก นั่นก็คือรายการ ADAC Total twenty-four Hour Race ครับ ที่สนามนูเบิร์กริงครับ สมาพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งทีมแข่งไทยที่ผมพูดถึงนี้จะเป็นทีมอื่นไปไม่ได้เลยครับ นอกจาก Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับ ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมาจากก้าวแรกของ Toyota Team Thailand ในปี สองพันสิบสี่ ที่ Toyota Team Thailand ตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันรถยนต์แบบมาราธอนทางเรียบรายการใหญ่ระดับโลกอย่าง ADAC twenty-four Hours Nürburgring ที่ประเทศเยอรมนี ซึ่งต้องวิ่งแข่งขันกันตลอดระยะเวลาต่อเนื่องถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และด้วยการสนับสนุนจากบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัด Toyota Team Thailand จึงได้ตัดสินใจนำรถ Toyota Corolla Altis ที่ผลิตจากประเทศไทยไปลงทำการแข่งขันในรุ่น Super Production สาม หรือ เอส พี สาม เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน ซีซี และต้องถือว่าเป็นรถแข่งสัญชาติไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับรายการแข่งขัน ADAC Total twenty-four Hour Race ในแต่ละปี จะมีรถเข้าร่วมทำการแข่งขันร่วม สามร้อย คัน แต่ก็มีรถแข่งจำนวนไม่น้อยที่ไม่สามารถวิ่งจนจบการแข่งขันได้ เพราะสนามนูเบิร์กริงนั้นเป็นสนามที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความหฤโหด ประกอบกับสนามที่ขับยาก ท้าทาย และอันตรายที่สุดสนามหนึ่งในโลก เนื่องจากสภาพภูมิประเทศที่เป็นหุบเขา เส้นทางที่คดเคี้ยว ประกอบไปด้วยโค้งอันตรายถึง เจ็ดสิบสาม โค้ง กับระยะทางการแข่งขันกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อรอบจึงทำให้มีทีมรถแข่งมากมาย ที่ต้องการจะพิชิตเส้นชัยของการแข่งขันนี้ให้ได้ รวมไปถึงบริษัทผู้ผลิตรถยนต์เอง ก็ต้องการที่จะนำรถที่ตนเองผลิตผ่านธงตาหมากรุกให้ได้ รวมถึงการคว้าชัยชนะหรือตำแหน่งบนโพเดียม เพื่อเป็นบทพิสูจน์สมรรถนะของรถที่ผลิตขึ้น และนำประสบการณ์จากสนามแข่งไปปรับปรุงลายการผลิตรถให้ดียิ่งขึ้น ในปีแรกที่ทาง Toyota Team Thailand ลงทำการแข่งขันในรายการแข่งขันระดับโลก ที่ต้องสู้กับทีมแข่งจากโรงงานผลิตรถยนต์ หรือทีมจากต่างประเทศที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยียานยนต์ชั้นนำในทวีปยุโรป และจากวันแรกที่พวกเขา Toyota Team Thailand ตัดสินใจลงทำการแข่งขันในครั้งแรก ด้วยการอาศัยประสบการณ์ในการแข่งขันมากกว่า สามสิบ ปี ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมาพวกเขาไม่คิดที่จะหยุดยั้งในการพัฒนารถแข่ง และบุคลากรในการแข่งขันของทีม รวมถึงความมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปให้ได้เพื่อชัยชนะ ด้วยความพยายามและมุ่งมั่นของ Toyota Team Thailand ที่จะพัฒนาวงการ Motorsport และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย จนได้รับความสนใจจาก Toyota Gazoo Racing ทีมแข่งขันรถยนต์ของ Toyota Motor Corporation ญี่ปุ่น โดยมิสเตอร์อากิโอะโตโยดะให้เกียรติ Toyota Team Thailand ได้ลงแข่งภายใต้ชื่อ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมา Toyota Gazoo Racing Team Thailand เริ่มจากการตั้งใจทำรถแข่ง สอง คันใหม่ที่ในปีนี้เปลี่ยนมาใช้รถ Toyota Corolla Altis GRsport ที่มั่นใจว่าระบบ ที เอ็น จี เอ ของ Toyota จะทำให้สมรรถนะในการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น หลังจากสร้างรถแข่งสองคันใหม่เสร็จแล้ว ก็ได้ทำการวิ่งทดสอบความพร้อมกันที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งนักแข่งทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport ขับง่ายขึ้น และสามารถทำเวลาได้เร็วขึ้น จนทำให้มั่นใจว่าจะทำเวลาในการแข่งขันจริงได้ดีกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา จนมีความหวังถึงขั้นว่าจะสามารถคว้าแชมป์ในปีนี้มาครองได้ และเมื่อรถแข่งพร้อมครับ ทาง Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับ ก็ส่งรถแข่งทั้ง สอง คันนี้ครับ ไปที่เยอรมันล่วงหน้าก่อนเลยครับ เพื่อทำการ Homologation and Safety ครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือตรวจสภาพรถแข่งครับ ให้เป็นไปตามกฎกติกาของการจัดการแข่งขันครับ ซึ่งรถทั้งสองคันนี้ครับ เกิดขึ้นจากสายพานการผลิตในประเทศไทย และปรับแต่งให้ถูกต้องตามกฎกติกาการแข่งขันโดยช่างคนไทยครับ ก็เรียกได้ว่าผ่านการตรวจสภาพแบบสบายๆครับ ช่วงหน้าครับเราจะมาชมการแข่งขันของพวกเขาในปีนี้กัน แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับ กลับเข้ามาในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับ การเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศเยอรมนีในปีนี้นั้นไม่ง่ายเลยครับสำหรับทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand โดยมาตรการของการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารเรื่องการเตรียมตัวตรวจร่างกายก่อนไป รวมไปถึงการกักตัวหลังจากที่กลับมาประเทศไทย แต่ว่าตอนนี้พวกเขาพร้อมกันอยู่แล้วครับที่สนามนูเบิร์กริงประเทศเยอรมนี ในปีนี้รถแข่งทั้งสองคันของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ยังคงใช้หมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้า และหมายเลข หนึ่งสองศูนย์ โดยหมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้า ขับโดยนักแข่ง สี่ คน อาโต้สุทธิพงศ์สมิตชาติ พี่วัวณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะ แมนณัฐพงษ์ห่อทองคำ และต้นมานัทกุลปาลานนท์ ส่วนหมายเลข หนึ่งสองศูนย์ ขับโดยนักแข่ง สาม คน จำกรันสุภพงศ์ อาหงเฉินเจี้ยนหง และนาโอกิคาวามุระ และแน่นอนครับ นักแข่งทั้ง สาม คนในหมายเลข หนึ่งสองศูนย์ ก็คือนักแข่งที่มาจากแชมป์ของการแข่งขัน Toyota One Make Race และแล้วการรอคอยของนักแข่งและทีมงานทุกคนก็มาถึงกับการลงวิ่งครั้งแรกของรถแข่ง Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport ทั้ง สอง คัน ในสนาม Nürburgring ซึ่งเริ่มด้วยการลงวิ่งในรอบ qualify หนึ่ง ที่มีเวลาอยู่เพียงชั่วโมงครึ่ง ทางอาโต้จึงตัดสินใจให้วิ่งเพื่อเช็คความพร้อมของรถแข่งทั้งสองคัน เนื่องจากการแข่งขันในปีนี้เป็นไปอย่างกระชับจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงทำให้ไม่มีช่วงเวลาของการวิ่งซ้อมหรือว่า practice และจากการวิ่งเพื่อเช็คความพร้อมและความสมบูรณ์ของรถ ผลที่ออกมาก็เป็นที่น่าพอใจของนักแข่งและทีมงาน โดยหมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้า สามารถทำ best lap ได้ สิบ นาที สิบเก้าจุดห้าหนึ่งเจ็ด วินาที Average Fastest Lap ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนหมายเลข หนึ่งสองศูนย์ สามารถทำ Best Lap ได้ที่ สิบ นาที สิบเก้าจุดสี่สี่เจ็ด วินาที Average Fastest Lap อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่แปดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และการลงแข่งขันในรอบ qualify สอง ก็เริ่มต้นขึ้นในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ตามพยากรณ์อากาศที่แม่นยำ และเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ก็คือฝนเริ่มโปรยปลายลงมา ซึ่งคนที่นั่นบอกว่าตลอดระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา ไม่มีฝนตกลงมาเลย เพิ่งมามีฝนในวันนี้ และน่าจะมีฝนไปจนจบการแข่งขัน ถึงแม้ฝนจะตกโปรยปลายลงมา พร้อมกับสายหมอกที่ทำให้ทัศนวิสัยไม่ดีเอาเสียเลย รวมถึงความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามา ยิ่งเป็นอุปสรรคต่อนักแข่งมากขึ้น แต่นักแข่งทุกคนของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ก็พยายามที่จะวิ่งทำเวลาให้ดีที่สุด เพื่อตำแหน่งสตาร์ทที่ดีที่สุด
การขับเนี่ยเราได้เจออุปสรรคมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแดดฝนหนาวนะครับหมอกนะครับทุกอย่างเลยนะครับผมแต่เนื่องด้วยปีนี้นะครับเราใช้ Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport นะครับผมซึ่งเป็นช่วงล่างระบบ ที เอ็น จี เอ ด้วยการออกแบบของช่วงล่างแบบนี้ทำให้รถเนี่ยมีการขับได้ทุกสมรรถนะของภูมิอากาศนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝนก็ขับได้ดีนะครับกลางคืนนะครับผมก็ทำให้ทัศนวิสัยมองเห็นได้ชัดเจน ส่วนตอนกลางวันนะครับก็ขับด้วยความที่ช่วงล่างนิ่งมากๆขอบอกเลยว่าระบบช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ ของ Corolla Altis จี อาร์ Sport นี้ของเขาดีจริงครับ
ตามที่แมนบอกออกมาทั้งหมดครับ ต้องบอกว่าการออกแบบของรถ Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport นั้นดีจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Excellent Visibility ที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัย ลดจุดอับสายตา Good Handling พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำ ควบคุมรถง่าย เป็นไปอย่างมั่นใจ ผ่านการ qualify ไป รถหมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้า และ หนึ่งสองศูนย์ ก็สามารถออกสตาร์ทในอันดับที่ แปดสิบสี่ และ แปดสิบห้า ของรถที่ผ่านการ qualify เก้าสิบหก คัน หรือเป็นที่ สอง และ สาม ในรุ่น รถพร้อม นักแข่งพร้อม ประตู pit เปิดขึ้น ก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น เราไปฟังความรู้สึกและการวางแผนของอาโต้สุทธิพงษ์สมิทชาติกันครับ
กำลังจะเริ่มการแข่งขันนะครับ มาที่grid start เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สภาพอากาศก็อย่างที่เห็นครับว่าฝนตก แล้วก็เป็นมันตกทั้งสนาม รถเราพร้อมนะครับ แต่ก็การขับรถในฝนเนี่ยมันไม่รู้ว่า อะไรมันจะเกิดขึ้น ก็เท่าที่ทำได้คือเราต้องระวังตัวเอง เราแข่งกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อสตาร์ทไปเนี่ยผมก็บอกนักแข่งทุกคนว่าไปได้เท่าที่ไป อย่าไปเสี่ยงอะไรทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่าใน Nürburgring นี่เป็น track ที่ลื่น แล้วก็ระยะยาวเน้นที่ขับปลอดภัยก่อนครับในช่วงแรก ถึงแม้ว่าสภาพอากาศเป็นอย่างนี้นะครับฝนตกแล้วก็พื้นเปียกนี่เราก็ยังมั่นใจในในรถเรานะครับ แล้วก็ให้รถเราเนี่ย วิ่งให้นานที่สุดอยู่ใน track ให้นานที่สุด คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาแล้วรถสมบูรณ์ครับ
โดยการออกสตาร์ทของรถทั้งสองคันเป็นหน้าที่ของพี่วัวณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะและจ้ำกรันสุภพงศ์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีการสตาร์ทการแข่งขันรายการ ADAC Total twenty-four Hour Race ก็เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางสายฝนที่ยังคงตกหนาเม็ดสลับกับโปรยปลาย เมื่อผ่านไปเกือบสามชั่วโมงนักแข่งทั้งสองคนก็เริ่มเข้ามาเปลี่ยนตัวเป็นไม้สองก็คืออาโต้สุทธิพงษ์สมิทชาติและอาหงเฉินเจี้ยนหง
ลงไปตั้งแต่เริ่มสตาร์ททุกอย่างเราก็ปรับเปลี่ยน setting ซึ่งก็โอเคดี แต่ว่ากลับมาเจอปัญหาว่าทำไมยางหลังเนี่ยมันไม่ยึดเกาะเลยก็วิ่งไปจนกระทั่งหมดหมดเวลาของผมเองเนี่ยก็ลองให้ช่างลองเช็คดูแล้วก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนยางดูอีกทีครับคิดว่า น่าจะเป็นที่ยาง
ครับก็หลังจากจบ stint แรกไปเพิ่งลงมาเมื่อกี้นะครับสองชั่วโมงครึ่ง สภาพอากาศค่อนข้างเลวร้ายมากนะครับ ฝนตกตลอดทางมีหมอกลงนะครับ รวมทั้งบางจุดเนี่ยค่อนข้างมืดมากด้วยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนสไตล์การขับแทบจะทุกรอบเลยค่อนข้างเครียดนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถประคองเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่น่าพอใจอยู่นะครับ ก็ยังมีอีกหลายชั่วโมงครับ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับ
การขับเคี่ยวของนักแข่งในสนามแข่งยังคงดุเดือดต่อเนื่องกับฝนที่เริ่มหนาเม็ดและความหวังของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ก็มีลุ้นกันเกิดขึ้นเมื่อรถหมายเลขหนึ่งสองศูนย์ที่ขับโดยคาวามุระนั้นกำลังจะไล่แซงรถคันที่นำที่หนึ่งอยู่ครับและแล้วทุกคนก็ได้ดีใจจริงๆเมื่อคาวามุระนาโอกิสามารถนำรถขึ้นมานำเป็นอันดับที่หนึ่งในรุ่นได้ตั้งแต่กลางชั่วโมงที่ห้า
えー、赤旗が出ましたけども、あの非常に危ない状況で、さすが、えー、グリーンヘルっていう名前だけあって、えー、前は見えない、横も見えない、後ろも見えないです。まあそれでもなんとか、えー、いいタイムで、えー、クラスの中では一番いいタイムで走れてるので、まあまあいいんじゃないかなと思います。
จากความพร้อมของตัวรถครับตั้งแต่ก่อนเดินทางมาแข่งขันทำให้นักแข่งทุกคนนั้นมั่นใจว่าจะสามารถทำเวลาได้ดีขึ้นกว่าปีอื่นๆครับแต่ด้วยสภาพอากาศครับแล้วก็ผิวแท็กที่ลื่นจึงไม่สามารถทำเวลาได้ดีเหมือนที่ตั้งใจไว้แต่ว่าพวกเขาทุกคนนั้นก็พยายามกันอย่างสุดความสามารถครับ และจากเวลาที่ต้องวิ่งท่ามกลางสายฝนเมื่อเทียบกับปีก่อนๆรถของเราในปีนี้สามารถทำเวลาได้ดีกว่าปีก่อนๆนั้นเกือบนาทีเลยทีเดียวครับ ช่วงนี้ครับพักดื่มน้ำสักครู่หนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาลุ้นกันต่อกับ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับ กลับเข้ามาสู่รายการในช่วงนี้ครับ ตอนนี้จากความตั้งใจของนักแข่งทั้ง เจ็ด คนครับทำให้รถหมายเลข หนึ่งสองศูนย์ นั้น ยังคงรักษาตำแหน่งเป็นผู้นำอันดับที่ หนึ่ง ในรุ่นอยู่ได้ แต่ว่าก่อนที่จะครบชั่วโมงที่ เจ็ด ของการแข่งขันครับ สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจนได้
ครับก็เพิ่งลงเป็นไม้ที่สี่ครับ แต่ตอนนี้ก็ ธงแดงนะครับ ซึ่งสภาพอากาศข้างในค่อนข้างแย่มากครับ มีทั้งฝนตกหนักแล้วก็หมอกค่อนข้างที่เห็นทางยากครับ บางโค้งถึงกับมองไม่ค่อยเห็นทางเลย นะครับ ก็ต้องก็ต้องเดาเอานะครับ แล้วก็จำทางวิ่งไปเรื่อยๆครับก็ขึ้นฝ้าในรถค่อนข้างเยอะครับ แต่ก็ประคองขึ้นมาเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรก็วิ่งมาเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็มีธงแดงดังนั้นก็เลยเข้ามาข้างในแต่เพิ่งรู้ว่าธงแดงเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับสภาพอากาศ ตอนแรกนึกว่ามีอุบัติเหตุใหญ่นะครับก็โอเค ก็ไม่เป็นไรก็เข้ามาพักก็เดี๋ยวรอต่อไปว่าเขาจะว่าไงต่อนะครับ
เมื่อถึงตอนเช้ากรรมการจัดการแข่งขันดูสภาพอากาศบวกกับการพยากรณ์ที่น่าจะดีขึ้น จึงตัดสินใจประกาศให้ทำการ restart ใหม่ตอน แปดโมงเช้า การแข่งขันในชั่วโมงที่ สิบเจ็ด ก็เริ่มต้นขึ้นต่อ นักแข่งทีมงานทีมช่างทุกคนยังคงตั้งใจต่อสู้กับการแข่งขัน ด้วยจิตใจและความหวังว่าจะสามารถคว้าชัยมาไว้ได้
มาถึงวันที่สองใกล้ๆยี่สิบสี่ชั่วโมงของ Nürburgring ยี่สิบสี่ Hour แล้วนะฮะ รถเรายังอยู่ใน condition ที่ดีมาก ค่อนข้างดี perfect สมบูรณ์นะครับ แล้วก็สภาพอากาศที่ปีนี้แย่มากนะครับ ฝนตกหนักพายุพายุเข้าฝนตกหนักทำให้การแข่งขันเนี่ยเกมการแข่งขันเปลี่ยนไป แต่ก็ผม รู้สึกได้อย่างหนึ่งว่ารถเรานิ่งมาก รถเราคือไม่ช้ำเลย ไม่บอกไม่ช้ำเลย แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะ ช่วงล่างตัวถังที่เราทำมาค่อนข้างดีแล้วระบบอีกอันหนึ่งที่ช่วยได้คือระบบ ที เอ็น จี เอ นะครับที่มามีส่วนให้ตัวถัง stiff มาก แม้กระทั่งใน condition เปียกหรือ dry นะครับช่วงตอนสตาร์ทออกไปช่วงแรกเนี่ยอากาศไม่แดดออก แต่หลังจากนั้นไป หก ชั่วโมงฝนตกทั้งคืนนะครับจนถึงเช้านี้ สิบโมงเช้าฝนยังตกอยู่ นี่คิดว่าน่าจะเหลือสัก สองสาม ชั่วโมงก็จะจบตีตีธงแล้ว รถเราก็ยังอยู่ในอันดับหนึ่งอยู่ ต้องขอบคุณ ที เอ็น จี เอ ครับที่มาในระบบ อยู่ในตัวถังรถเรายอดเยี่ยมครับ
Body Rigidity ช่วยรองรับแรงบิดที่มีต่อตัวถังเพิ่มประสิทธิภาพในการทรงตัวและเกาะถนน เป็นการตอกย้ำในเรื่องของสมรรถนะของระบบ ที เอ็น จี เอ ที่มีอยู่ในรถยนต์โตโยต้าจริงๆครับ การแข่งขันยังคงแข่งขันอย่างต่อเนื่อง นักแข่งก็ยังคงผลัดเปลี่ยนกันลงทำเวลาและสะสมรอบให้มากขึ้นกันต่อไป รวมถึงรถแข่ง Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport ทั้งสองคันของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ก็ยังคงวิ่งฝ่าสายฝนไปชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า โดยไม่มีอาการผิดเพี้ยนแต่อย่างใด ซึ่งมาถึงตอนนี้แล้วก็เรียกได้ว่ามีรถแข่งกว่า หนึ่งใน สี่ ของรถที่ลงทำการแข่งขันครับ ที่ไม่สามารถลงทำการแข่งขันต่อได้ และนั่นก็คือบทพิสูจน์ถึงสมรรถนะของรถแข่ง Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport ได้เป็นอย่างดี
จากที่เราใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ชั่วโมงแล้ว ก็ณตอนนี้นะครับรถในทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand ก็อยู่ที่ สาม ในรุ่นนะหมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้า แล้วก็หมายเลข หนึ่งสองศูนย์ อยู่ที่ หนึ่ง ในรุ่นนะครับก็กำลังลุ้นกันอยู่ก็เหลือเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็น่าจะใช้เวลาวิ่งประมาณ หก รอบ แล้วก็รับ checker นะครับคิดว่าคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะผลคงจะเป็นไปตามนี้ ก็ตอนนี้ มีก็คือฝนตกลงมาอีกแล้ว เมื่อคืนก็ตกหนักวันนี้ตอนเช้าอากาศพอฝนบางๆหน่อยแต่ตอนนี้ก็เริ่มตกลงมาอีกก็คิดว่า ทางทีมก็คงประคองตามนี้ฮะเราคงไม่พุชมากกว่านี้ไม่อยากให้ ไปเสี่ยงหรือว่าไปลุ้นอะไรมากกว่านี้ก็ถือว่าผลเป็นที่น่าพอใจครับ
และเมื่อนาทีสุดท้ายมาถึงการแข่งขันจบลง ความตั้งใจและการรอคอยมาถึง เจ็ด ปีของนักแข่งและทีมงานทุกคนก็มาถึง เมื่อรถแข่งหมายเลข หนึ่งสองศูนย์ สามารถคว้าชัยชนะ คว้าอันดับที่ หนึ่ง ในรุ่น เอส พี สาม หรือ Super Production สาม มาครองได้สำเร็จ และการขยับขึ้นมาจบในอันดับที่ ห้าสิบเก้า ของรถแข่งทั้งหมด และทำเวลาดีที่สุด สิบ นาที ยี่สิบเจ็ดจุดสามหกห้า วินาที ส่วนหมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้า คว้าตำแหน่งที่ สาม ของรุ่นมาครอง และขยับขึ้นมาจบในอันดับที่ หกสิบสี่ ของรถแข่งทั้งหมด ทำเวลาดีที่สุดอยู่ที่ สิบเอ็ด นาที สิบเจ็ดจุดสี่ห้าห้า วินาที และในปีนี้จากรถแข่ง หนึ่งร้อยสอง คัน สามารถผ่านการ qualify เพื่อทำการแข่งขันได้ เก้าสิบเจ็ด คัน และจบการแข่งขันแค่เพียง เจ็ดสิบสี่ คันเท่านั้น
ในที่สุดเราก็ได้ที่หนึ่งจากที่พยายามมาเจ็ดปีนะครับก็มีได้โพเดียมแต่อันนี้คือ top สุดของโพเดียมใน เอส พี สาม แล้วเราก็ได้มาต้องยกเครดิตให้ทุกๆคนในทีมไม่ว่า ช่างนักแข่งแม่ครัวหรือทุกคนที่มาในทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand ผมขอมอบเครดิตมอบความภูมิใจความดีใจนี้ให้กับพวกเขาครับ
หลังจากดีใจกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องรับถ้วยรางวัล ซึ่งจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า คณะผู้จัดการแข่งขันจึงตัดสินใจไม่มีพิธีการมอบรางวัล แต่มอบโดยให้ตัวแทนไปรับถ้วยมาและมอบกันเองในทีมแข่ง ซึ่งอาโต้จึงเป็นผู้มอบถ้วยให้กับนักแข่ง จากความทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ มันสมองพละกำลังของหัวเรือใหญ่อาโต้รวมถึงนักแข่งและทีมงานทุกคน เหมือนที่อาโต้กล่าวไว้ทำให้ เจ็ด ปีของการรอคอยของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand เป็นจริงขึ้นมาได้ และกับภาระหน้าที่ที่แบกไว้ก่อนเดินทางมา ก็คือการทำหน้าที่เป็นตัวแทนทีมแข่งหนึ่งเดียวจากประเทศไทย และความหวังของ Toyota Gazoo Racing ประเทศญี่ปุ่นประสบความสำเร็จ ต้องขอชื่นชมนักแข่งและทีมงานทุกๆคนด้วยครับ และเมื่อพวกเขาเดินทางกลับมา ก็ยังคงรับผิดชอบต่อสังคมด้วยการกักตัวตามมาตรการป้องกันโรคสำหรับผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กันอีกด้วยครับ และนั่นก็คือบรรยากาศการแข่งขันที่เราเก็บภาพมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันจากประเทศเยอรมนีครับ ส่วนคุณผู้ชมที่อยากชมการถ่ายทอดสดครับ บ่ายวันนี้ครับ อย่าลืมชมการแข่งขัน Toyota Executive Charity Race ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ผ่านทาง Facebook Fanpage Toyota Gazoo Racing Motorsport Thailand ซึ่งนอกเหนือจากการแข่งขัน Toyota Executive Charity Race สนามที่ หนึ่ง ในบ่ายวันนี้แล้ว พรุ่งนี้เป็นสนามที่ สอง ครับ ส่วนรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบ ครับ สนามที่ สอง แข่งขันกันวันเสาร์ครับ สนามที่ สาม แข่งขันกันวันอาทิตย์ เรียกว่าตอนนี้สามารถรับชมกันได้อย่างจุใจ สาม วันเต็ม ๆ ที่ Facebook Fanpage Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับ ส่วนวันนี้รายการ Motorsport Pushing the Limit นั้นเวลาหมดลงแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบ ผ่านทาง Facebook Fanpage Toyota Gazoo Racing Motorsport Thailand ส่วนใครที่อยากจะติดตามผลงานของนักแข่งทีมไทยเราครับ Toyota Gazoo Racing Team Thailand สามารถติดตามได้ทาง Facebook และก็ ไอ จี ชื่อเดียวกัน นั่นก็คือ Toyota Gazoo Racing Team Thailand วันนี้ผมโอ๊ตกุลชาติเวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่วันหยุดหน้าวันที่ เจ็ด ธันวาคม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ